ตำรวจจะไม่ค่อยใจดีนะ
ทำไมอ่ะทำไมตำรวจจะไม่ค่อยใจดี
ชอบรีดไถประชาชน
เฮ้ยไปใช้คำนั้นดิเดี๋ยวจับเลยจับเข้าคุกเลย
เอาจริงๆอ่ะ
แต่ไม่เรียกว่ารีดไถที่เราทำผิดใช่ไหมล่ะเขาถึงใช้กฎหมาย
ส่วน อ้าวไม่ดีละ บางทีนะ งานลอย บางคนนะ
เออบางคน
ไม่ได้ยกเหมาไม่ได้ยกเหมา
อืม ใช่เพราะว่าอย่างสมมติเราไม่ใส่แค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันผิดไหมถามว่าตามกฎหมายผิดไหมผิด
ผิดผิดอันนั้นผิดใช่
ผิดถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราต้อง รักษาตัวเอง ทำตัวเองให้ถูกที่สุด เขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม
ก็ใช่สมมติว่าเราไม่มี อะไรนะไม่มีใบขับขี่เราก็รู้เราก็ไม่ไป เพราะไปปล่อย
ถามว่าแล้วทำไมเราถึงไม่มีใบขับขี่เราถึงไม่ทำใบขับขี่ล่ะ แล้วถามว่าทำไมเรา
มันทำยากเดี๋ยวนี้มันทำยาก
ไม่มีพรบล่ะทำไมเราไม่ไปต่อล่ะ
อันนั้นน่ะ
ทำไมเราไม่ทำให้มันถูกล่ะใช่ไหมแม่
อันนั้นน่ะบางครั้งมันก็ไม่มีตังค์ก็ยังไม่ทำใช่ไหม
อืม
มันก็มีหลายเรื่องไง
นั่นแหละใช่ไหมล่ะ
สมมติว่าใบขับขี่
เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องแก้ที่ตัวเรา
ปล่อยขาดแล้วอันนี้ไปทำต่อมันก็ยาก
อืม
คือมันยากนะต่อใบขับขี่
ครับ
เดี๋ยวนี้ยิ่งยากหนักเลย
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ที่ตัวเราเอง
แต่ประชาชน
ส่วนใหญ่คน 90% ไม่มีใครชอบอยู่แล้วแม่
นี่แบบ
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
ไม่โอ้โหกับตำรวจ
เป็นเรื่องปกติครับว่าคนไม่ชอบตำรวจอยู่แล้ว
แต่อีสานไม่ค่อยตักนะ
การใช้ความสงสารอ้าง ในการกระทำความผิดกฎหมายมันไม่ได้นะแม่
เขาไม่ได้ทำผิดนะคนแก่บางทีเขาก็ไม่มีเนี่ยเขาออกมาตลาด
ถูกไหมล่ะ ก็เพราะกฎหมายมันระบุว่ามันผิดไง
ก็รู้แต่คนแก่
ใช่ไหม อ่ะก็รู้ <laughs> เพราะว่าก็รู้นั่นแหละ
แต่เราเห็นคนแก่แล้วเราก็สงสารเขาไง
ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเพราะคนไทยมันมาคู่กับน้ำใจความสงสารก่อนอันดับแรกถูกไหม
แต่เราก็แบบ
เออ
คนแก่เขาไม่มีเงินเนาะสงสารเขาเนาะ
ไหม
อยากดูเอาจริงนะ
แต่กฎหมายมันไม่ได้สงสารเราไงถูกไหมล่ะแม่
ก็รู้อยู่รู้
เป็นแบบนั้น ก็ถามเขาก็ได้ว่าไปตากเนี่ยจะไปลงนครสวรรค์หรือไปลงพิโลกใกล้กว่า